ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีครับ ใกล้จะได้กำหนดเวลาปล่อย ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบเจ็ด ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ เอ้ย สามสิบแปด นะครับ ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ The Special Express Train Number three eight from สุไหงโกลก to กรุงเทพอภิวัฒน์ Passenger by East Train please call the end platform number one ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทีครับ เหลืออีกสองนาทีสุดท้าย ที่จะได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบแปด ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ The Special Express Train Number three eight from สุไหงโกลก to กรุงเทพอภิวัฒน์ Passenger by East Train please call the end platform number one เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ ได้กำหนดเวลาปล่อยแล้วนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะปล่อยหรือยังนะครับ แต่ว่ามี เจ้าหน้าที่ของ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ดิขออภัยนายสถานีออกมาแล้วนะฮะ ได้เวลาแล้วครับ โอ้โห สุดยอดครับ อาสตอมสี่สองสองเก้านะฮะทำขบวน ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถยนต์พิเศษทักษิณที่สามสิบแปดต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสุไหงโกลกแล้วครับ บชสสี่หกศูนย์ครับบสพหกสิบสี่ฮะ บนอปหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าครับ The Special Express Train Number three บนทปหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ บนทปหนึ่งศูนย์สองศูนย์ครับ บกข หนึ่งศูนย์สองสองฮะ บชท เก้าสิบเจ็ดครับ โอ้ยสุดยอดครับบชสหนึ่งสามหกแปดครับบชสหนึ่งศูนย์สามหกครับและปิดท้ายครับบนทปหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดครับ เมื่อออกจากสถานีสุไหงโกลกไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีสุไหงปาดี ตันหยงมัด รือเสาะยะรา ปัตตานี เทพาจะนะไล่เรียงลำดับต่อไปจนถึงปลายทางชุมทางหาดใหญ่ครับ The Special Express Train Number three eight from สุไหงโกลก to กรุงเทพอภิวัฒน์ Passenger by East Train Please call the end platform number one ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกๆท่านทุกๆท่านเดินทางสู่จุดหมายโดยปลายทางสวัสดิภาพ และเพื่อความปลอดภัยทุกๆท่านและทุกๆคนครับ ออกไปแล้วนะครับขบวนสามสิบแปด เมื่อออกไปนะครับก็สถานีสุไหงโกลกก็กลับมาเงียบเหงาเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีรถเหมือนเดิมนะครับนะ เองไปนั่งที่เดิมก่อนเดี๋ยวเราตามไป เดี๋ยวรอให้พ้นระยะสายตาเราก่อนนะฮะขบวนสามสิบแปดและ เอ้ยถูกแล้วสามสิบแปดนะครับต้นทางจากสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกๆท่านเดินทางสู่จุดหมายโดยปลายทางสวัสดิภาพและ เพื่อความปลอดภัยทุกๆท่านและทุกๆคนครับ ขบวนสามสิบแปดครับสามสิบแปด วันนี้ทำเวลาคืนดีนะครับเอ้ยทำเวลาดีนะครับเนื่องจาก ช้าแค่ช่วงเช้านะครับนะ ได้นะตอมสี่สองสองเก้าทำขบวนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเวรที่หาดใหญ่นะครับนะ โดยจะใช้ คิว เอส วาย น่าจะห้าสองสองหกมาทำขบวนสามแปดนะฮะไม่แน่ใจนะครับใครรู้ก็ คอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรอชมขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สี่ห้าหนึ่ง ต้นทางจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสุไหงโกลกหรือขบวนรถท้องถิ่นที่สี่ห้าหนึ่งต้นทางจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสุไหงโกลกเข้าสู่สุไหงโกลกกันครับไปครับ